รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแล้วก็ระบบ Line in นะฮะตัวนี้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาฟังที่เครื่องนี้โดยตรงได้เลย แล้วเข้ามาอัดที่เครื่องนี้ได้นะครับ ต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube ลงได้เครื่องนี้ได้เลยนะครับ วิทยุก็ถึง หนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ มี Line in มีเทปเต็มระบบนะฮะตัวนี้ใช้งานในเต็มระบบสายพานใหม่นะครับ เป็นยี่ห้อ Hitachi นะฮะโมเดล TRK เจ็ดแปดสองศูนย์ นะครับ Made in Japan นะครับ ตำหนิก็คือตัวสวิตช์ตัวเนี้ยไม่เท่ากันนะแต่ใช้หลักๆคือตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวเลือกพวก metal tape นะครับ เทปโครมอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งไม่ไม่ไม่ได้มีผลอะไรเยอะนะครับ Made in Japan นะครับ เดิมๆนะครับ ล้างถ่านทั้งหมดใช้ถ่านทั้งหมด หก เจ็ด แปด ก้อนนะฮะเจ็ด แปด ก้อน อันนี้ไม่ได้ลองให้นะครับล้างถ่านสะอาดนะครับ เลข serial ข้างล่างยังอยู่อยู่เลยนะฮะ นะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย มีสายไฟตรงรุ่นแถมให้นะ สายไฟหกลมนะครับ สักครู่นะฮะขออนุญาตปิด อ่าตัวนี้เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย มีสายไฟแถมให้ ซื้อไปพร้อมใช้นะครับ เสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรา เครื่องใหญ่นะครับ เป็น boom box นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ ดี ซี เป็น สิบสอง โวลต์หลบในนะครับ ด้านข้างนะฮะ ด้านข้างก็จะมีตัวนี้จะเป็นช่องไมค์ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะฮะ พวกนี้เป็น Line in นะครับ แอล อาร์ นะครับ เป็นสาย ไอ ซี เอ ไมค์เป็น หกจุดสาม อันนี้ speak speaker out ก็คือพวกต่อ ออกแจ็คลำโพงเล็กนะครับ ใช้ได้ทั้งสองเลย แปด โอห์มนะครับ แล้วก็หูฟัง หกจุดสาม นะครับ ใช้งานใน headphone เป็นระบบสตูดิโอนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดระบบเฉยๆไม่ไม่ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ เริ่มต้นก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กด้านซ้ายนะฮะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยว test ระบบวิทยุนะฮะ เครื่องมันตัวใหญ่มากขออนุญาตยืน test นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับไมค์นะครับ ตัวนี้ volume ไมค์ลงไมค์ตัวตัวที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้จะเป็นปรับ balance ซ้ายขวา ตัวนี้เป็นปรับโทนนะฮะ ตัวนี้ volume นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชัน ฟังก์ชันก็จะมีเทปวิทยุแล้วก็ Line in ด้านบนสุดนะครับ เดี๋ยวทดสอบวิทยุก่อนเลยนะครับ นะครับ มี เอฟ เอ็ม Stereo นะครับ นี่ เอ เอ็ม นะครับ สถานะไฟทุกอย่างติดนะครับ เอ เอ็ม ก็ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์นะครับ เอ เอฟ เอ็ม ก็ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ รับได้หมดเป็นระบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Stereo นะครับ เป็น เอฟ เอ็ม Stereo มีเข็มเลเวลให้ดูนะครับ ว่ารับคลื่นได้
提高认知，锻炼思维。
อันนี้เอ เอ็ม
这里是火龙财经。
ยังไม่รู้พรุ่งนี้ต้องเจอกับเรื่องใด
ถ้า เอฟ เอ็ม ก็เลื่อนมาที่สอง อันนี้ เอฟ เอ็ม ธรรมดา อันนี้ เอฟ เอ็ม Stereo นะครับ นะครับ
กล่าวเอาไว้นะว่าใส่
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
ยังไงก็จะไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เคลียร์ ซึ่งตอนนี้คนก็กำลัง
รับคลื่นดีนะครับ เสาวิทยุไม่มีหักนะ
ขอโทษนะคะ
Twinkle way up in the sky.
ถึงเจอ
มาก ๆ เลยค่ะ สถานการณ์แบบนี้ที่ฐานจะไปค้าขายอะไรคะ
ทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ข้าวเนี่ยเราเป็นที่สองก็จริง เราได้แปดล้าน แต่อินเดียปาไปสิบกว่าล้าน
กด play บวก record นะครับเวลาอัดนะฮะ
และเราเป็นที่สองแบบว่า เวียดนามขี่คอเราเลยนะคะพี่ไพศาล
ใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับเวลาอัดนะครับ
เราจะไปค้าขายอะไรได้
ค่ะค่ะ
ข้าวเราก็เป็นแบบนี้
ไฟ เอฟ เอ็ม Studio นะฮะ
พอมาถึงทุเรียน ทุเรียนก็มีปัญหา
เลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดินปกตินะครับสายพานใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ
สินค้าส่งออกมีปัญหาหมดเลยค่ะ
ระบบเทปเปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ
การท่องเที่ยวไม่รู้จะอยู่กระทรวงอะไร เป็นแบบนี้
นะครับ
การท่องเที่ยวไม่มา
เลื่อนลงมาล่างสุดจะเป็นเทปนะฮะ แล้วก็ขวาขวาซ้ายขวาเต็มระบบเลยสายพานใหม่นะครับ
ร้านอาหารนะคะ
อันนี้
พอมาถึงกรุงเทพมหานครที่มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเนี่ย
ที่อัดเมื่อกี้นะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขายให้ต่างชาตินะคะหมดเลยไม่ใช่ขายให้คนไทยด้วยกันค่ะ การท่องเที่ยว การท่องเที่ยวสูงขนาดนี้
ขยายผลกันตอนท้ายเนี่ย
นะครับ
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
ตัวขวาสุดนี่จะเป็นเปิดเทปพร้อมวิทยุ ตัวนี้จะเป็น เอฟ เอ็ม Studio เอฟ เอ็ม Mono เอ เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลื่อน เอ เอ็ม Studio จะอยู่ในปุ่มที่สามนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ Line Out Line In นะครับ Line In นะฮะ ต่ออุปกรณ์ภายนอกนะผ่านสาย อาร์ ซี เอ นะครับ อาร์ ซี เอ to เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ผ่านระบบเปิด Walkman นะ หรือว่าลูกค้าจะเปิดจากโทรศัพท์ได้เลยนะฮะ เลื่อนขึ้นบนสุดนะครับ เป็น Line In นะครับ นะฮะ สามารถเอาไป ดี ไอ วาย ต่อพวกอุปกรณ์บลูทูธได้เลย ทำเป็นลำโพงบลูทูธได้นะครับนะฮะ แล้วแต่จะไป ดี ไอ วาย เอา หรือว่าต่อจาก ต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube แล้วมาอัดลงเทปได้นะฮะ อัดก็คือกด Play บวก Record เหมือนเดิมนะครับ สายพานนี่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยใช้งานยาวๆเลยนะฮะ เสียงดีมากนะฮะ อันนี้ต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้ามานะ อันนี้โทนนะฮะ เนี่ยโทนปรับได้ปกติเลยนะครับ อันนี้ balance ขวา balance ซ้ายนะครับ ได้หมด ตรงนี้ตรงกลาง ซ้ายขวากลาง ทุกอย่างเต็มระบบนะฮะ อ่า ก็มาลองฟังดูนะ ตัวนี้ต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้าฟังได้โดยตรงเลย โดยไม่ได้ออกแบบมาไว้ให้เทปอย่างเดียวนะครับ โกขวานะฮะ อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะฮะ อันนี้ผมถอดออกแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองฟังระบบเทปดูนะครับ เทปก็รองรับเทปเมทัลนะครับ มันเขียนไว้หน้าปกอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ
啊，为何你狠下心把我抛弃？
ส่วนระบบตัวเลขตัวนี้เป็น digital random program นะครับ selector อันนี้ลองไปศึกษาเอานะไม่รู้ใช้งานยังไงนะครับ นะฮะ จะไล่ไปศูนย์ถึง สิบนะฮะ มีช่อง มีช่องไมค์ด้านข้างนะครับ ช่องไมค์ด้านข้างนี้นะ กก็ กขวานะฮะจะเจอเลขเคาน์เตอร์ นะครับ มีกอขวานะครับ กอซ้าย ปุ่ม pause ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ เต็มระบบฮะตัวนี้เต็มระบบทุกอย่างนะครับ
偏偏又爱上了你，怪只怪我自己。
มี auto stop นะครับ
回忆起当年的情景，只有我和你。啊啊！
เป็น boom box นะฮะตัวใหญ่มากนะครับ
为何你狠下心把我抛弃？
ประมาณนี้นะครับ ทดสอบเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ